นะครับมาต่อนะ ข้อที่ค้างไว้เนาะเรื่องการเงินโดยส่วนตัวนะครับ เรื่องการเงินโดยส่วนตัวของพี่เนาะ เรื่องภาวะ ภาพรวมของร้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานการบริหารงานหรืออะไรต่างๆ เป็นภาวะภาพรวมของร้านเนี่ย เราดูไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ คราวนี้ก็มาดูภาพรวมการเงินโดยส่วนตัวนะครับภาวะกระเป๋าสตางค์ของฉันเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยในช่วง 3-4 เดือนนี้ จะเป็นอย่างไรเนาะผมเปิดไพ่มา3ใบนะจ๊ะ ได้ไพ่ดีๆได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยโอ้ก็อันนี้ก็ขอยินดีคือเรื่องการงานเนี่ยเอ้ยหรือว่าเรื่องภาพรวมของร้านเนี่ยภาวะภาพรวมต่างๆนะครับโดยรวมทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการดูแลเรื่องความคิดว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องในร้านเนี่ยอาจจะมีปัญหา นะในช่วงเนี้ยนะในช่วง 3-4 เดือนเนี้ยนะอาจจะมีปัญหาใช้คำว่าอาจจะหรือน่าจะมีปัญหาเลยล่ะนะดูจากไพ่เนาะ ที่มีเรื่องที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจเข้ามาบ้างนะครับ แต่ ภาวะภาพรวมในเรื่องการเงินแบบส่วนตัวเนี่ยนะ กับได้ไพ่ดีนะครับ ก็ยังชั่วหน่อยเนาะ ถือว่าก็ยังชั่ว ได้ไพ่หน้าเดิมๆนะครับได้ไพ่หน้าเดิมๆแต่ก็เป็นไพ่ดีทั้งหมดไพ่ดีทั้งหมดเลยโคตรโชคดีโคตรโชคดีนะ ดูดิ ได้ไพ่เทวีแห่งความรักอโพรไดตี้ใบแรก ใบต่อมาคือแฮเมสนะครับแฮเมสสีเขียว ใบสุดท้ายคืออีลอสสีเขียวอีกนะครับได้ไพ่ดีหมดเลยนะครับไพ่แห่งความชุ่มชื่นสดชื่นสีเขียวนะครับความหวัง อะไรต่างๆเรื่องการเงินเนี่ยถ้าดูจากไพ่ภาพรวม3ใบเนี่ย ไล่ไปทีละใบใบแรกคือตัวเราสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราเจออยู่สิ่งที่เราเผชิญอยู่สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราได้รับผลกระทบในเรื่องการเงินที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรากับกระเป๋าสตางค์ของเราโดยตรงภาวะการเงินของเราโดยตรงไพ่ใบแรกเนี่ยยังดีอยู่นะครับเป็นไพ่ดีไพ่อโพรไดตี้เนี่ย ถ้าถามถึงเรื่องการเงินโดยเฉพาะเจาะจงในเรื่องการเงินเลยมันหมายถึงว่ากระเป๋าเงินของเราเนี่ย มันส่วนมากมันจะมีเข้ามา มันจะมีเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาคือมันหนักไปทางเงินเข้าไงเข้าใจไหมคือถ้าถามสมมติว่าถ้าถามเรื่องร้านเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างในบางโอกาสแล้วก็อาจจะดีบ้างแล้วก็ยุ่งเหยิงบ้างหรือว่าปั่นป่วนบ้างหรือว่าอะไรสลับกันไปดูจากไพ่นะดูจากไพ่ในเรื่องการงานโดยภาพรวมนะแต่ถ้าถามเรื่อง การเงินโดยส่วนตัวไม่ได้มองถึงเรื่องร้านนะมองถึงการเงินโดยส่วนตัวเนี่ย ไพ่เนี่ยมันบ่งบอกถึงส่วนใหญ่จะมีเงินเข้ามาหรือว่ามีเงินเก็บเอาไว้สำรองหรือว่าไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรมากนักโดยเฉพาะตัวเราเองนะโดยเฉพาะตัวเราเองนะเหมือนกับว่าสถานการณ์ถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันป่วนหน่อยนะในร้านนะมันป่วนหน่อยมันต้อง มีการหมุนเงินอะไรหน่อยๆนะแต่ว่าตัวเราเองนะตัวฉันเองเนี่ยเฮ้ย ยังไม่ได้แบบไม่ใช่ฉันเองก็ไม่ใช่คนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรมาก พอหมุนเวียนได้ฉันพอเอาตัวรอดได้ สมมติผมขายของนะสมมตินะผมขายของเนี่ย เงินส่วนที่ไว้ขายของไว้ทอนตังไว้หมุนเงินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งค่อนข้างปั่นป่วนหน่อยสมมติว่าถ้าผมเป็นพี่นะสมมติว่าผมเป็นพี่ผมยกตัวอย่างให้ดูจากไพ่แล้วเนี่ยไพ่เรื่องการงานเนี่ยปั่นป่วนแน่นะครับมีจ่ายเข้าจ่ายออกจ่ายเข้าจ่ายออกวุ่นวายแต่ผมก็มีกระเป๋าเงินส่วนตัวของผมอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเพราะว่าผมกินอยู่ในร้านอยู่แล้ว กระเป๋าเงินส่วนตัวผมมีอยู่ส่วนมากเวลาผมมีกำไรเข้ามาผมก็เอากำไรมาเก็บไว้แล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปหมุนมาใช้จ่ายในร้านแต่ไอ้เงินกำไรที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้วเพราะว่าผมสบายๆอ่ะมันง่ายๆเอาให้เข้าใจง่ายๆเลยมันมีแต่เข้ามาเงินส่วนตัวนะมันมีแต่เข้ามาเพราะผมไม่ได้ใช้จ่ายอะไรผมกินอยู่ในร้านสมมติว่าผมขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมก็กินกับข้าวของตัวเองกินก๋วยเตี๋ยวตัวเองผมไม่ต้องไปซื้ออะไร เงินที่ได้มาเป็นกำไรก็เก็บเอาไว้เงินที่ไว้หมุนเวียนใช้จ่ายต่างหากที่ว่าที่ไปซื้อ เครื่องปรุงเพิ่มไปซื้อเส้นเพิ่มซื้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่มไปซื้อนู่นซื้อนี่จ่ายค่าไฟร้านค่าเช่าร้านก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งอาจจะปั่นป่วนหน่อยอาจจะปั่นป่วนหน่อยในช่วงนี้แต่กระเป๋าเงินของผมก็ยังโอเคอยู่ มันมองแบบนั้นก็ได้ มันมีแต่เข้ามาหนักไปทั้งมีเข้ามาแล้วก็อาจจะมีจ่ายออกมาบ้างแต่ไม่น่าเป็นห่วงถ้าดูการเงินภาวะการเงินโดยส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าไพ่ใบแรกมันหมายถึงตัวเราอยู่แล้ว มันไม่น่าเป็นห่วง แต่ถ้ามองถึงเรื่องความคาดหวังเนี่ยเราก็คาดหวังอยากจะ หากำไรเพิ่มเติมเพราะไพ่ใบนี้มันหมายถึงการแบบ มีอะไรที่มันแบบรู้สึกว่า มีความสุขกับการที่จะได้ วางโครงการหรือได้ใช้จ่ายเงินหรือได้มีเงินเข้ามาหรืออะไรต่างๆนานามันเป็นผลบวกหมดเพราะไพ่นี้คือไพ่เทวีแห่งความรักมีเสน่ห์ พูดถึงการเงินมีเสน่ห์มันหมายถึงอะไรอ่ะอาจจะหมายถึงว่ากระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยมันมีเสน่ห์ดึงดูดให้เงินเข้ามาก็ได้มองกันอย่างนี้ก็ได้นะคือเราเก็บเงินเก่งด้วยหรือเปล่าเราเป็นคนเก็บเงินเก่งด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงเรื่องดีๆอาจจะถ้ามองถึงภาวะส่วนตัวโดยตัวเราเองเลยนะไม่ได้มองเรื่องร้านนะมองในภาวะการเงินส่วนตัวเนี่ย ยังดีอยู่และไพ่ที่ตามมาเนี่ยเป็นไพ่ดีหมดเลยนะครับยิ่งไพ่ใบที่2เนี่ยสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันหมายถึงยิ่งทำ ยิ่งพูดยิ่งทำยิ่งเดินทางยิ่ง อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการพูดการติดต่อการประชาสัมพันธ์เรื่องการอะไรเนี่ยยิ่งพูดเยอะยิ่งทำเยอะยิ่งติดต่อเยอะยิ่งหาช่องทางเยอะเนี่ย มันก็ยิ่งดีต่อกระเป๋าเงินแล้วมากขึ้นมีรายรับเข้ามาเพิ่มขึ้น หรือยิ่งพูด ยิ่งทำยิ่งติดต่อยิ่งเดินทางยิ่งมี connection หรือว่าหาช่องทางใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างที่พี่ทำอ่ะอย่างที่พี่ตั้งใจทำอ่ะ Lazada Shopee มันเป็นช่องทางใหม่ๆที่เราต้องการจะเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจของเรา มีโอกาสเนี่ย ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการติดต่อการพบปะการใช้โซเชียลการอะไรได้หมด เพราะฉะนั้นแนวโน้มเรื่องการเงินน่าจะมีเข้ามาจากทางไอ้สิ่งเหล่านี้การติดต่อการพูดการ ใช้คอมพิวเตอร์การโซเชียลอะไรต่างๆได้หมดนะครับรวมถึงการเดินทางเองเลยติดต่อเองพูดเองเจรจาเองแล้วก็การ พบปะพูดคุย มีสัมพันธภาพที่ดีกับลูกค้าเนี่ยคือตอนนี้เราไม่ได้ดูเรื่องของความสัมพันธ์ของบุคคลแต่เผอิญว่าตัวไพ่เนี่ย เราดูเรื่องการเงินแต่เผอิญว่าตัวไพ่เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในเรื่องการเจรจาการพูดการปฏิบัติการทำงานการติดต่อไงผมก็เลยมองไปถึงเรื่องโซเชียลหนึ่งและอีกมองอีกเรื่องหนึ่งคือการพูดจากับลูกค้าหรือว่าการติดต่อกับลูกค้าหรือว่าหาช่องทางนะ มันมีเรื่องแนวโน้มที่ดีในเรื่องการเงินที่ได้มาจากสิ่งเหล่านั้นพอสมควร มันมีแนวโน้มพอสมควรเลยนะแล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย แต่ถ้าเมื่อมองเรื่องการเงินอย่างเดียวนะฉันก็ขายของฉันไปฉันไม่ได้ทำอะไรมากมายไพ่ใบนี้ก็ ซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายคล่องในเรื่องการเงิน ควักเข้าควักออกได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ส่วนมากนะครับไม่ได้ควักออกจะเป็นควักเข้าจะเป็นเอาควักเข้าซะควักเข้าเข้าใจไหมควักออกก็อย่างนี้ควักเข้ามาก็อย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าพี่จะร่ำรวยหรือว่าโอ้โหเฮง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 ในช่วง 3-4 เดือนนี้มันก็แล้วแต่วาสนาคนนะแต่เพียงแต่ว่าดูจากหน้าไพ่เนี่ยมันมองในแนวโน้มที่ดีของความอุ่นใจในเรื่องกระเป๋าสตางค์มากกว่าไม่ต้องจับไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเรื่องการเงินมากอาจจะไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าอาจจะไม่ได้มีธุรกิจที่อะไรมากมายแต่ว่าสถานการณ์ในเรื่องกระเป๋าสตางค์และการเงินของตัวเราเนี่ย ใน 3-4 เดือนนี้อุ่นใจได้ดูแล้วอุ่นใจได้สบายใจได้มีอะไรเข้ามามากกว่าที่จะเสียไป นะและไพ่ใบสุดท้ายนะครับ Eros ครับอย่างที่บอกในดีมีเสียในเสียมีดี Eros เนี่ยมันมองเป็นไพ่ดีใช่มองเป็นไพ่ดีจริงๆแล้วมันเป็นไพ่บทสรุปด้วยแต่อย่างที่ผมพูดไงว่า จำได้ไหม Eros เนี่ยคือกามเทพ แล้วทำไมกามเทพต้องลงมากามเทพจะลงมาเมื่อใด จะลงมาเมื่อใดใช่ไหมคนสองคนจะรักกันนะรักกันได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งกามเทพไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นแต่กามเทพจะลงมามีหน้าที่เมื่อไร เมื่อมีปัญหาไง ใช่ไหมเมื่อมีปัญหากามเทพถึงจะลงมาเพื่อยิงธนูใส่หัวใจของผู้ชายและผู้หญิงเพื่อการันตีว่าคนคู่นี้ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรสุดท้ายก็ต้องรักกันได้เหมือนเดิมอยู่ดี อ้าว แล้วเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาในเรื่องการเงินมันจะหมายถึงอะไรใช่เราต้องไปดูเรื่องการงานด้วยเราต้องไปดูเรื่องการงานประกอบด้วยหรือไม่นะครับด้วยหรือไม่เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไงว่า ไพ่การงานนะมันเป็นไพ่ภาพรวมมันดูทุกเรื่องครอบคลุมทุกเรื่องไม่ใช่ว่าเรื่องการงานอย่างเดียวอาจจะมี เรื่องทั้งหมดในร้าน ซึ่งมันจะเป็นเรื่องการเงินหรือเปล่าไม่รู้เป็นเรื่องคนหรือเปล่าไม่รู้เป็นเรื่องงานหรือเปล่าไม่รู้หรือเป็นเรื่องของจิตใจของเราหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นนะถ้าเมื่อไพ่ใบนี้มันขึ้นเนี่ยซึ่งไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ร้ายแต่มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงมันต้องมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาในเรื่องการเงินเข้ามา โดยภาพรวมดูคล่องตัวนะแต่ไพ่ใบสุดท้ายก็ตักเตือนไว้อย่างหนึ่งว่ามันบางทีมันอาจจะมีเรื่องติดขัดบางอย่างซึ่งเราก็มองไปในเรื่องการเงิน โดยดึงความหมายจากไอชุดไพ่ที่เป็นภาพรวมอะที่มันมีไพ่ไอเนี่ยที่มันมีไพ่เนี่ยจำได้ไหม ผมพูดวกวนหรือเปล่านะผมว่ามันไม่น่าวกวนนะน่าจะเข้าใจได้นะจำไพ่ใบนี้ได้ไหมในภาพรวมอะใช่มันมีไพ่นี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันว่าอาจปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะอาจจะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องบ้างในบางครั้งหรือเปล่าในช่วง 3-4 เดือนนี้ และในเรื่องการหมุนเงินหรือเปล่าแต่ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงว่า ถ้ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ยผ่านพ้นได้ยังไงก็ผ่านพ้นได้ยังไงก็แก้ไขได้ มันอาจจะเป็นระลอกคลื่นที่เข้ามาแล้วเราก็ผ่านฟันฝ่าอดทนต่อสู้จนผ่านพ้นไปได้แล้วก็ ปรับสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้อาจจะมีเรื่องจุกจิกในเรื่องการเงินเข้ามา อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจมาบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็ฟันฝ่าได้เพราะไพ่ทุกใบในเรื่องการเงินโดยเฉพาะการเงินของตัวเองนะโดยเฉพาะตัวเองโดยตรงเลยนะมันดีหมดทุกใบมันรอดหมดทุกใบมันดีเลยล่ะมันเข้าท่าเลยแต่ว่าอีลอสเนี่ยถ้าถามเรื่องการเงินนะมันจะมีเรื่องจุกจิกถ้าถามโดยตรงเลยแบบว่าเปิดไพ่เดียวๆมาแล้วถามเรื่องการเงินนะเปิดไพ่เดียวๆโดยไม่ดูไพ่ใบอื่นใบอื่นประกอบโดยไม่ดูไพ่ใบอื่นประกอบดูไพ่ใบนี้เดียวๆเนี่ย จุกจิกเรื่องเงินแต่ผ่านพ้นได้อย่างสมมติว่าผมมีปัญหาจุกจิกเรื่องหนี้สินเนี่ยสมมติว่าผมมีหนี้อยู่นะผมอยากจะต้องการจะใช้หนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเนี่ย แล้ว ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าเรามีปัญหาจุกจิกในเรื่องหนี้สินแต่เรายังไม่มีจะใช้หนี้เนี่ย เราผ่อนผันได้เรารอดได้ หรือบางทีเราอาจจะโชคดีหาเงินมาใช้หนี้ได้ด้วยซ้ำ อันนี้พูดถึงนะอันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะปลดหนี้ปลดสินได้ผมพูดยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่ามันจะผ่านยังไงจากไอ้ไพ่ใบเนี้ยถ้าสมมติว่าพี่เจอปัญหาในเรื่องของการเงินหมุนเงินที่ร้านอยู่เนี่ยรับรองมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งมันไม่ใช่ทั้งหมดมันไม่ใช่ไม่ได้ลากยาวไปแบบโอ้โหทั้ง 3-4 เดือนเลยมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะไพ่ภาพรวมในเรื่องการเงินพี่เนี่ยมันดีหมดทุกใบ แต่มันปิดท้ายให้เราคิดให้เราตระหนักหน่อยว่าอย่าประมาท แต่ถึงเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ผ่านพ้นได้อาจจะมีเรื่องจุกจิกต้องจ่ายออกไปบ้างแต่สุดท้ายมันก็กลับมามั่นคงเหมือนเดิมในเรื่องสถานภาพการเงินและสถานภาพของกระเป๋าสตางค์เราในช่วง 3-4 เดือนนี้ โอเคครับผม เอ๊ะผมตกคำถามอะไรไปหรือเปล่าวะ ถ้าสมมติว่าผมตกสมมตินะถ้าสมมติว่าผมตกคำถามอะไรไปนะ ที่พี่ถามมาแล้วผมตอบไม่ครบนะพี่ทักผมมาอีกรอบก็ได้นะเดี๋ยวผมจะดูให้อีกรอบนะครับบางทีผมอาจจะลืมนะครับช่วงนี้ก็พักผ่อนน้อยด้วยเบอร์ น่าจะหมดแล้วเนาะน่าจะหมดแล้วเนาะแต่ถ้าตกคำถามอะไรไปนะถ้าตกคำถามอะไรไปก็ ทักมาบอกได้นะพี่นะโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่รับฟังจนจบนะครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่พี่มาดูดวงกับผมแล้วก็ขอให้ ปีใหม่นี้ไม่ใช่ปีใหม่ไทยนี้สงกรานต์นี้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณมากครับพี่ไปเที่ยวอย่างมีความสุขเดินทางอย่างมีความสุขแล้วก็เจอสิ่งดีๆนะครับตอนไปเที่ยวสงกรานต์เนาะ แล้วก็ขอให้ลูกชาย ไปรักษาอาการทางตาและได้รับการดูแลที่ดีจากแพทย์ได้รับการเอาใจใส่ที่ดีจากแพทย์ได้เจอหมอที่ดีแล้วก็ขอให้หายนะครับให้กลับมามีสายตาที่เป็นปกตินะครับเนาะขอบคุณมากครับ